จีนไทยไม่ใช่อื่นไกลพี่น้องกันวงการหนังเนี่ยฮะเราดูแบบว่ามังกรหยกกระบี่เยอะยุทธจักรอะไรต่างๆอย่างน้อยก็เห็นภาพว่าคนจีนเขายึดถือคุณธรรมแบบไหน เรื่องของความกตัญญูเรื่องของความต้องล้างแค้นแทนอาจารย์งานนี้เป็นงานรวมเหล่าผู้เยี่ยมยุทธทั้งหลายในเรื่องของไทยจีนสวัสดีครับผมสมชายแซ่จิวนะฮะ ผมก็เป็นผู้สนใจในเรื่องของวัฒนธรรมจีนแล้วก็ มีผลงานหนังสือออกมา เรื่องพลิกสุสานอ่านจินซีแล้วก็อีกหลายๆเล่มที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์จีนแต่เน้นในเรื่องของเกร็ดวัฒนธรรม เหมือนอย่างที่มีคำพูดว่าจีนไทยไม่ใช่อื่นไกลพี่น้องกันเรากับจีนเนี่ยจริงๆผูกสัมพันธ์กันมาเนิ่นนานแล้วล่ะตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์ก่อนหน้านั้นนานมากแล้วแต่ว่าสัมพันธภาพทางการทูตไทยจีนเนี่ย จะครบรอบ50ปีอย่างเป็นทางการเนี่ยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยบรรดาสื่อต่างๆไม่ว่าจะหนังสือ ภาพยนตร์ หรืออะไรแล้วแต่ที่เป็นสื่อเนี่ยมีบทบาทอย่างในการสานสัมพันธ์ไทยจีน ก็ต้องบอกว่ามีบทบาทที่สูงเลยทีเดียวแหละ เพราะว่ามันจะช่วยถ่ายทอด ชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็วัฒนธรรมของทั้งสองฝั่ง มีการแลกเปลี่ยนได้ดีวงการหนังเนี่ยฮะเราดูแบบว่ามังกรหยกกระบี่เยอะยุทธจักรอะไรต่างๆอย่างน้อยก็เห็นภาพว่าคนจีนเขายึดถือคุณธรรมแบบไหน เรื่องของความกตัญญูเรื่องของความต้องล้างแค้นแทนอาจารย์บิดาอย่างน้อยก็เราก็จะเข้าใจเรื่องเหล่านี้จีนเองเนี่ย หลังๆเนี่ยก็เอาซีรีส์ไทยไป on air ที่นั่น คนจีนก็จะเข้าใจวัฒนธรรมแบบไทย อย่างเรื่องอาหารไทยเนี่ยคนจีนก็จะชอบกินอาหารไทยชอบทุเรียนส่วนใหญ่ก็มาจากสื่อเหล่านี้ด้วยหรือแม้กระทั่งความลุ่มลึกของหนังสือ เราแปลหนังสือที่เป็นวรรณกรรมจีนมากมาย ที่ทำให้เราเข้าใจจีน จีนเองก็ แปลหนังสือของไทยไปมากมายเหมือนกันเพื่อจะเข้าใจวัฒนธรรมไทยข้างหลังภาพของศรีบูรพาก็ถูกแปลเป็นภาษาจีนด้วย มันส่องทางให้กันตลอด หนังสือ จีนที่ถูกถ่ายทอดเป็นภาษาไทยทำให้คนไทยเริ่มเข้าใจจีนมากขึ้นเนี่ยจริงๆก็ มีหลายเล่ม พอจีนเปลี่ยนแปลงการปกครอง 1949 เนี่ยจีนเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยโลกทั้งโลกก็เป็นสงครามเย็น สิ่งหนึ่งที่สังคมไทยตอนนั้นนะกลัวมากคือภัยคุกคามของคอมมิวนิสต์ เรามองแผ่นดินจีนเป็นยักษ์สังคมไทยในตอนนั้นน่ะส่วนหนึ่งเนี่ยกลัวจีนมาก พอทุกอย่างเริ่มคลี่คลายเนี่ย ภาพลักษณ์ของจีนเนี่ย ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป มีงานวรรณกรรมหรืองานเขียนหลายเล่มที่ทำให้ภาพลักษณ์ของจีนเนี่ย ถูกมองอีกแบบหนึ่ง และเข้าใจจีนมากขึ้น อย่างการค้าสำเภาจีนสยาม ช่วงยุคใกล้นี่ฮะมันมีงานเขียนต่างนานาออกมาเยอะมากที่ทำให้เราเข้าใจจีนมากขึ้น มีงานเขียนของอาจารย์เขียนธีรวิทย์มีอาจารย์งานเขียนของอาจารย์สารสินวีรผล มีของหลายๆท่านนะฮะที่ทำให้ภาพลักษณ์ของจีนเนี่ยในสายตาของคนไทยเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปมองจีนอย่างเข้าใจมากขึ้น นี่เป็น เรื่องสำคัญเลยที่ทำให้เราเห็นภาพของจีนที่เป็นจริง ไม่ใช่จีนในมโนคติหรือว่าจีนเป็นคอมมิวนิสต์ จีนที่อยู่ในไทยอ่ะส่วนใหญ่เป็นจีนที่มาจากทางใต้ ทางฮกเกี้ยนทางกวางตุ้งแต้จิ๋วไหหลำฮักกาเนี่ย วัฒนธรรมการไหว้เจ้าของทางจีนใต้จริงๆแล้วก็ต่างกับจีนเหนือหน่อยคนเหล่านี้พอ มาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่นำมาด้วยคือเรื่องของความเชื่อเรื่องของการไหว้เจ้ามันยังสืบทอดมาตลอด แล้วคนมักจะเข้าใจผิดว่าพอจีนมีการปฏิวัติวัฒนธรรมในช่วง 1966 ถึง 1976 นะฮะคนไทยเนี่ยมักจะมีมายาคติที่บอกเรื่องวัฒนธรรมการไหว้เจ้าเนี่ยไม่เหลือเลยที่จีน ไม่มีแล้ว แล้วคนจีนยังต้องมาดูการไหว้พระจันทร์ที่เยาวราชที่บ้านเราซึ่งจริงๆไม่ใช่ มีการถูกห้ามก็จริงแต่ยังไม่ได้ทำลายจนถึงแบบหักรากถอนโคน ความเชื่อเรื่องของเจ้าความเชื่อเรื่องของการไหว้บรรพบุรุษความเชื่อเหล่านี้ยังอยู่ที่นั่น ทุกวันนี้ถ้าเราไปดูที่แต้จิ๋วเนี่ยหรือที่ฮกเกี้ยนเนี่ยไหว้กันจริงจังมากกว่าที่เราเห็นอีก วัฒนธรรมเหล่านี้ยังผูกพันอยู่กับจีนทั้งจีนที่เป็นจีนพ้นทะเลที่ไทยและก็จีนที่อยู่ที่เมืองจีนแผ่นดินใหญ่ จีนเองเนี่ยก็ยังคงวัฒนธรรมการไหว้เจ้าอยู่บ้านเราก็เรียกว่าไหว้เจ้าทุกวันนี้เนี่ย เรื่องของความเชื่อเหล่านี้จริงๆเราเป็นที่พึ่งทางจิตใจของคนเขาไหว้เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นที่พึ่งทางใจ สังคมจีนทุกวันนี้เนี่ยที่เรามองว่าเป็นสังคมจีนที่เป็นสังคมนิยมเป็นคอมมิวนิสต์ซึ่งไม่เชื่อเรื่องศาสนาเนี่ย ในสถานการณ์ปัจจุบันที่จีนเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจของจีนหรืออะไรต่างๆมีปัญหาเหมือนกันระบบการศึกษาก็มีปัญหาบางส่วนที่ทำให้คนหางานยากตกงานตอนนี้ คนหนุ่มสาวที่จีนเนี่ย หันมามูกันเยอะขึ้นการทัวร์ของคนหนุ่มสาวเดี๋ยวนี้มีการทัวร์ไปเขาบูตึงไปมู หรือถ้าใครไปเที่ยวที่ ปักกิ่งเนี่ย จะมีวัดอยู่วัดหนึ่งที่เรียกว่าวัดลามะ สมัยก่อนเป็นวัดที่ไม่ค่อยมีคนเนี่ยเราจะเห็นแค่คนแก่นั่งสวดมนต์แต่ทุกวันนี้เนี่ยจุดที่ขายเครื่องวัตถุมงคลเนี่ยคิวยาวมากเพื่อจะไปซื้อไอ้พวกสร้อย สร้อยสำหรับเรื่องของความรักเรื่องของสุขภาพเรื่องของการงานเรื่องของการศึกษานี่คือมูจีนที่เขายังมูกันอยู่ ไทยเราก็มูเรื่องนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแตกต่างกันไหมก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่ อาจจะไหว้กันคนละเจ้าแต่ที่จีนเนี่ยเรื่องแก้ชงเริ่มมาแล้วของเราเนี่ยมีมาหลายปีแล้วที่จีนสมัยก่อนเราไม่เห็นนะล่าสุดมีบางวัดเนี่ย พูดเรื่องนี้แหละเรื่องของการแก้ชงต่างๆนานาเรื่องวัฒนธรรมการมูเนี่ยเราก็มีวัฒนธรรมร่วมกัน เราคุยกันเรื่องวัฒนธรรมไทยจีนเรื่องของสื่อที่มีอิทธิพลแล้วนะฮะจริงๆแล้ว มันยังมีเรื่องราวของจีนและไทยอีกมากมายเลย เป็นร้อยเป็นพันเรื่องอ่ะซึ่ง เราได้รวบรวมมาแล้ว ไว้ในงานงานหนึ่งที่อยากให้ทุกคนไป ก็คืองานไทย Chinese Golden Fest นะฮะวันที่ 11 12 13 กรกฎาคมนะฮะจัดที่ True Digital Park ซึ่งไปง่ายนั่ง BTS ไปลงปุณณวิถีแล้วเข้าไปนิดเดียว งานนี้เป็นงานรวมเหล่า ผู้เยี่ยมยุทธทั้งหลายในเรื่องของไทยจีนในแง่มุมของการเมืองแง่มุมของ Silpawattanatham แง่มุมของประวัติศาสตร์แง่มุมของอนาคต การลงทุนธุรกิจต่างๆนานาเกี่ยวกับไทยและจีน งานนี้รวมไว้ให้ท่านหมดเป็นงานสานสัมพันธ์ 50 ปีไทยจีนครบ 50 ปีในเดือนหน้าที่จะถึงนี้แล้วทางมติชนและพันธมิตรทั้งหลายเนี่ยก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาอยากให้ทุกคนไปกันแล้วสมชายจิวอยู่ในงานนี้ด้วยไหมวันที่ 11 เนี่ยสมชายจิวเนี่ยจะนำชมนิทรรศการเกี่ยวกับสัมพันธภาพไทยจีนช่วงบ่ายก็จะเป็นการทอล์กประวัติจีนกรุงสยาม และเล่มเนี้ยสมชายจิวก็มีส่วนแปลนิดนึงนะฮะซึ่งเป็นหนังสือชุด3เล่มถ้าอ่านแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจบรรพบุรุษเราได้อย่างลึกซึ้งขึ้นแล้วเราจะรักทั้งไทยและจีน เพราะว่าจีนไทยไม่ใช่อื่นไกลพี่น้องกันแล้วเสร็จจากวันที่ 11 เนี่ยวันต่อมาเนี่ยก็มีอีกหนึ่งทอล์กก็สนุกในอีกแบบหนึ่งคือสนุกในเรื่องของ C-pop พวกหนังนิยายกำลังภายในเรื่องอะไรต่างๆนานา ที่มันผูกพันกับคนไทยแขกรับเชิญที่จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับหนังเรื่องเกี่ยวกับหนังสือนิยายเหล่านี้หนึ่งก็คือพี่อุ๋ยนนทรีนิมิตบุตรผู้กำกับมือหนึ่งเป็นคอกำลังภายในเหมือนกัน ส่วนอีกท่านหนึ่งพอพูดถึงเรื่องหนังกำลังภายในหนังจีนเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงเสียงพากย์ของทีมพันธมิตรก็คือพี่โตะจากทีมพันธมิตรอยากขอเรียนเชิญทุกท่านนะฮะที่ชมคลิปนี้อยู่ 11 12 13 กรกฎาคมสัมพันธภาพไทยจีนไทย Chinese Golden Fest